มิค บรมวุฒิทิ้งระเบิดกลางไอจีแอฟ ทักษอรหลังเห็นรูปล่าสุด เรียกได้ว่าตั้งแต่แอฟ ทักษอรพักสุขเจริญนั้นได้กลับมาเป็นโสดอีกครั้ง หลังเลิกกับอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์และทำหน้าที่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวดูแลลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ แต่ต้องบอกเลยว่าแอฟ ทักษอรเนื้อหอมสุดๆ มีหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่แวะเข้ามาขายขนมจีบกันเพียบ แถมงานนี้ก็ยังเข้ามาเพียบ ซึ่งในขณะนี้หากไม่พูดถึงบุคคลนี้ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ เพราะกระแสนั้นมาแรงจริงๆสำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ที่ตอนนี้โดนจับตามองเป็นพิเศษ แถมหลายๆคนยังเชียร์แอฟ ทักษอรทิมพิธาให้เป็นคู่กัน เพราะเคมีของทั้งคู่นั้นเข้ากันสุดๆ แถมอายุก็ยังเท่ากัน ล่าสุดทางด้านแอฟ ทักษอรได้ออกมาโพสต์รูปภาพในอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งเป็นรูปชุดเดรสสีฟ้าสวยสะดุดตาสุดๆ แต่ที่ทำเอาชาวเน็ตสะดุดตาเห็นที่จะเป็นคอมเมนต์จากคนในวงการบันเทิง อย่างมิค บรมวุฒิทิ้งระเบิดกลางไอจีแอฟ ทักษอรโดยทางด้านมิค บรมวุฒิได้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่า สวยสวยสวยออร่าเหมือนคนมีความรักคิคิซึ่งต้องบอกเลยว่ามีชาวเน็ตเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์กันเพียบ